ทางด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรายกล่อง เสร็จแล้วก็ประมาณสัก เจ็ดไร่นะครับอันนี้ก็ประมาณเจ็ดไร่ เราจะทำกันสิบห้าไร่นะครับอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ <coughs> รีวิวให้ดูครับ สวยงามมากครับ แล้วเราก็จะลงเอากระท่อมมาปลูกเร็วๆนี้แหละครับ ช่วงนี้ฝนตก ถนนไม่ค่อยดี รอให้ฝนหยุดตกก่อน ยังไม่ปล่อยน้ำเข้าร่องนะครับน้ำเราก็มีนะครับ น้ำพร้อมที่จะปล่อยเข้าร่อง ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้กระท่อมสำหรับเรามาทดลองปลูกนะครับเนี่ย มาทดลองปลูก ปลูกทิ้งไว้ไม่ได้ดูแลครับมันก็ติดนะใช้งานได้อยู่ครับ กระท่อมก็ชอบดินเหนียวชอบ น้ำแฉะครับ นี่ก็เป็น โซลาร์เซลล์สำหรับสูบน้ำนะครับ โซลาร์เซลล์ <coughs> อันนี้ก็ถังน้ำ สำหรับจะรดต้นกระท่อมนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะรีวิวตอนปลูกกระท่อมตอนต้นกระท่อมสวยๆให้ดูนะครับ ในร่องน้ำนี่เราก็จะ ปล่อยปลาบ้าง เลี้ยงหอยบ้างครับ เลี้ยงหอยปล่อยปลา แล้วปลูกพืชผักอะไรต่างๆนานาครับ เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่ได้ครับ ครอบครัวเล็กๆคนแก่สองคนช่วยกันทำนะครับลูกเต้าเขาก็ไปทำงานหมด ก็เหลือตากับยายแล้วกำลังทำกันอยู่ ก็ค่อยเป็นค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้หน้าบ่อสำหรับ กักเก็บน้ำไว้รด ต้นกระท่อมนะครับ ขอบคุณมากครับ